มาแล้วครับผมมาแล้วตัวที่สองมาแล้วครับ โอ้ โปเก่งครับผมโปเก่ง จัดมาแหมแล้วครับโอ้โห นี่เห็ดลมนะครับ หรือว่าเห็ดตะไคร้ เห็ดไข่นี่ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีโอกาสมาฮับแม่ที่แม่อายนะครับ ตอนนี้ มีเวลาแค่3 ชั่วโมงตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับมาลงป่าตะกร้อนะครับน้ำกกนะครับ มาฮู้ไปจอมที่ไหนแล้วครับตอนนี้ <laughs> เลยมาลงแถวน้ำกกนะครับ ติดตามชมนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่นะครับนี่สะพานท่าตอนนะครับ โอเคนะครับอันนี้ลงอาหารไว้2หลังนี้นะครับ หลังนี้เป็นไส้เดือนนะครับ นี่ก็ไส้เดือนนะครับอันนี้นะครับไต่โอมนะครับ ไต่โอมแห่งแม่อายนะครับผมเอ้ยครับผมพอดีหลานขึ้นมาจอมเบสตัวนะครับเลยปลามาจอมตัวนะครับ ติดตามชมครับ ลงปลากินฮะขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย ปันมาเลย พี่รอ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล หืม ยกขึ้นมาเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยกมาเว้ย
มันยอดมาก
ครับ ว้าวกำลังมาลองพอลูกละปูนมาครับ
โอ้ลูกกระปูนะครับ
พอดีมาแอลบ้านแม่แล้วก็เลยแวะมาแอลพอ
ดูมออกไปเที่ยวหรือกำมังเนี่ย
กำลัง
น่าจะเป็นกำมัง
เอาปลามาโชว์หน่อยปลามาตัวแรกนะ ได้ก่อน เลย
เนี่ยเปิดแล้วปะ
ยืนที่ทางท่านเลย ยืนที่ทางท่านโชว์ป่าเลย เออนะยืนเนี่ย นี่ มาแล้วครับผมตัวแรกครับผม ไต่โอมแห่งแม่อายนะครับ
ครับแตกแล้วครับ
โอเคครับท่านผู้ชมลุยต่อครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พวกกันมีสาราพวกกับ <laughs>
ไป
เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอามาเอาปันมา <laughs> ปันมา เอาเลยมาเลย มายังนะ ฮะ ปลากระสูบนี่ ยกขึ้นเลยเลย <laughs> เอาเม็ดบอมเป้นี่แหละ
ไปแล้ว
ปลากระสูบเนี่ย มันมากินปลาน้อย
เอาอันนั้น
ฮะ
เอาเหยื่อฟักมาตีเล่น เอาเหยื่อมาตี
มันเหมือนฝูงปลาพุ่งออกข้างน้ำเออน่ะ อีกก็ ยกออกตั้งนอกหน่อย เออ ฮะ ทำยังครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะ3 โมงแล้วครับ จะ3 โมงแรงแล้วเดี๋ยวสักกำก็จะต้องกลับลำพูนแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะลองฮอนสักกำนะครับติดตามชมครับ ตอนนี้ได้2ตัวอยู่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ได้เหรอ
ได้2ตัวครับ
ปลาอย่าง
ปลาวีก็ปลาบิ๊กครับ
ปลา เอาปลาอย่างก็ ต้องประตู
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม3ชั่วโมงนะครับ ผมกับไต่โอมนะฮะไต่โอมแห่งแม่อายนะครับผมก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะต้องกลับลำพูนแล้วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย